สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วครับ เป็นรุ่น Toyota All New Camry ครับผม คันนี้ สองจุดศูนย์ รุ่น G นะฮะ ได้ปีใหม่ครับ ปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด ครับ รถมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้ครับ คันนี้สีบรอนซ์เงินสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะสภาพรถสดๆเดิมๆครับ ก่อนที่จะนำไปเก็บงานหรือว่าปรับสภาพครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถคันนี้สวยเดิมขนาดไหนครับผมนะ All New Toyota Camry ครับ รูปโฉมสวยงามอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรถเก๋งไซส์ เอ็กซ์ แอล ของคนไทยนะครับ ที่นิยมใช้กันมากๆเลยในประเทศและตอนนี้นะครับ เพราะว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างนะครับที่นิ่มนวลและก็ดีด้วยนะครับผมนะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นรูปโฉมนะครับที่ดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะครับ จนแบบว่าวัยรุ่นก็ใช้งานได้วัยกลางคนก็ใช้งานดีนะครับ ส่วนผู้ใหญ่เนี่ยชอบอยู่แล้วนะสำหรับ Toyota Camry นะครับผมนะคันนี้ครับเปิดตัวป้ายแดงหนึ่งล้านสี่แสนกว่าบาทครับ ผมเปิดขายอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะครับเป็น ยี่สิบ ปลายปีนะสำหรับคันนี้ครับ ป้ายทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอสำเภาสามเจ็ดสี่ศูนย์ กรุงเทพมหานคร ผมให้ป้ายนี้ใช้งานเลยนะฮะเรียมสันตัวรถเดิมๆคมชัดโครงสร้างเดิมเราวารันตีอยู่แล้วครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะรถสีเดิมเครื่องเดิมครับ คันนี้เนี่ยเราวารันตีหลังการขายให้อีกหนึ่งปี หรือว่า หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะครับสำหรับรูปโฉมกระจังหน้าเป็นสีดำเงาแบบเมทัลลิกครับ ส่วนไฟหน้าเป็นคู่เดิมนะครับติดมากับตัวรถดวงใสๆไม่มีรอยแตกไม่มีรอยคราบขุ่นเลยนะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ครับ ตกแต่งด้วยไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี และภายในก็จะมีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ในโครมเดียวกันเลยนะฮะเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ สอง จุดนะครับผมสำหรับ Camry โฉมนี้นะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกนะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี กระจังหน้ากันชนช่องลมเนี่ยจะเป็นสีเทานะครับสวยงามนะครับเหลี่ยมสันตัวรถเดิมๆนะครับเนียนๆคมชัดแบบนี้โครงสร้างเราวารันตีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยสามารถตรวจเช็คประวัติจากศูนย์โตโยต้าได้เลยนะครับ รถสวยรถเดิมแน่นอน โครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้ ภาษีนะครับต่อให้ใหม่เรียบร้อยวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้งานกันยาวๆครับสำหรับตัวล้อและยางครับคันนี้เนี่ยเป็นแม็กอลลอยของเดิมของแท้ติดมากับตัวรถขอบ สิบหก นะ สภาพแม็กก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นแม็กที่ใช้งานมาแล้วนะครับผมคันนี้เนี่ยได้เป็นยาง Bridgestone ด้วยปี สองพั พันยี่สิบสาม นะครับ สัปดาห์ที่ สามสิบแปด ก็ปลายปีเลยนะ ได้ยางใหม่ครับ สภาพสวยๆ รหัสยาง สองศูนย์ห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก ครับ ก็ตรงรุ่นนะ ระบบช่วงล่างก็จะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็น เอ บี เอส นะ ดอกยางก็แน่นๆแบบนี้เลย นะฮะ ดอกยางก็แน่นๆแบบนี้เลยนะ ส่วนโครงสร้างซุ้มล้อครับ ก็เดิมๆเลยครับ รอยเชื่อมเดิม รอยซีลเดิมครับ โช้คเดิมติดมากับตัวรถ รอยมาร์ค คิว ซี จากโรงงานก็ยังอยู่ชัดเจนครับ ส่วนตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกระจกปรับและพับไฟฟ้า แล้วก็ตรงปลายเนี่ย จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ให้ด้วยนะ ด้านล่างตกแต่งโครเมียมสวยงามครับ ส่วนมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ รุ่นนี้นะ เสา B เนี่ยด้านนอกเนี่ย นะครับจะเป็นสีดำเงาแบบเมทัลลิกนะครับ สวยงามนะ เพิ่มความสวยงามขึ้นมานะ ส่วนรุ่นนี้นะครับภายในเนี่ยจะเป็นโทนสีดำนะครับสำหรับตัวรถสีบรอนซ์นะครับ จะเป็นโทนสีดำรู้สึกว่าจะมีพวกสีน้ำตาลนะครับอ่าแล้วก็สีอะไรนะ กาไฟหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ถึงจะได้เบาะเป็นแบบสีเบจนะครับผมนะแต่ว่านะครับถ้าเป็นสีบรอนซ์เนี่ยภายในจะเป็นสีดำสีขาวภายในจะเป็นสีดำรถสีดำภายในก็เป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมนะก็จะเป็นโทนแอบดุๆหน่อยนะครับ ทรงสปอร์ตหน่อยๆนะครับสำหรับภายในรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าการวางดีไซน์ภายในเนี่ยดูสวยขึ้นครับ ดูหรูหราขึ้นนะอ่ะมาดูโครงสร้างกันก่อนครับ เสาบีเดิมน็อตประตูนะครับ ไม่มีรอยถอดนะครับ ผมด้านบนด้านล่างเดิมหมดนะครับ รถนะครับผลิตนะครับเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้ก็เลยจะเป็นจด ยี่สิบเอ็ด นะครับผมนะสติกเกอร์มอกนะครับอยู่ครบสภาพสมบูรณ์ครับน็อตแก้มซ้ายหน้าไม่มีแกะครับเสา เอ เดิมๆสวยๆเลยนะโครงสร้างนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ตกระดูกงูนะฮะอยู่ครบหมดนะครับสภาพสวยสมบูรณ์นะใครที่สนใจหรือว่าหาอยู่ครับสำหรับ All New Toyota Camry สองจุดศูนย์ รุ่น G ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับคันนี้เนี่ยผมขายอยู่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะอันนี้คือไม่ใช้เงินออกรถเลยนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พันแปดสิบสี่ งวดนะครับขอดอกเบี้ยพิเศษได้นะครับดอกเบี้ยต่ำสุดที่ผมทำได้นะครับของรถรุ่นนี้เนี่ยอยู่ที่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะครับอันนี้เนี่ยต้องผ่อนอยู่ที่ สามถึงสี่ ปีเท่านั้นนะครับผมนะแต่ถ้าจะผ่อนยาวนะครับดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสองเก้า ถึง สี่จุดสี่เก้า นะครับอันนี้ก็แล้วแต่สเปคของคุณลูกค้านะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับด้านหลังเดิมๆเลยฝาท้ายของรุ่นนี้นะครับดีไซน์ออกมาสวยงามแล้วก็ไฟท้ายทั้งสองฝั่งเนี่ยทำให้ดูสวยทำให้ดูหรูทำให้ดูไฮและแอบสปอร์ตให้ด้วยนะครับผมรุ่นนี้เนี่ยเขาทำตัวรถเนี่ยต่ำลงมานิดนึงนะครับต่ำลงมานะครับนิดนึงนะครับ อ่าเพื่อนะครับสัมพันธนาการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับคือรถรุ่นนี้เนี่ยบอกเลยว่าช่วงล่างเกาะถนนดีเกาะถนนแน่นนะครับใช้ความเร็วในการเข้าโค้งเนี่ยรับรองว่าไม่ปัดไม่สะบัดแน่นอนนะครับเขาทำมาดีมากๆเลยนะฮะด้านล่างครับตัวกันชนเนี่ยจะตกแต่งด้วยไฟทับทิมนะโลโก้โลโก้ต่างๆอยู่ครบสภาพสมบูรณ์นะครับผมกล้องถอยหลังติดมากับตัวรถมีให้ถ้าเป็น สองจุดศูนย์ จี นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมหน้า All New เนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับกล้องหลังไม่มีให้แน่นอนนะแต่ว่าตัวหน้า All New เนี่ยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็หน้าจอเครื่องเล่นก็เป็นทัชสกรีนด้วยนะครับส่วนไฟท้ายเดิมโรงงานครับแบบ แอล อี ดี นะจะมีไฟเลี้ยวกับไฟถอยเท่านั้นนะครับรุ่นนี้เนี่ยที่จะเป็นหลอดไส้นะฮะแล้วก็เซ็นเซอร์ท้ายสี่จุดมีให้ครบถ้วนเหมือนเดิมครับสวยนะครับเซ็นเซอร์ท้ายของรุ่นนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นหน้าหรือหลังนะจะเป็นแบบแอบเป็นเซ็นเซอร์ที่จะเป็นเนื้อเดียวกับตัวกันชนนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเขาจะเป็นปุ่มๆออกมาเนาะมันจะดูแบบว่ายื่นออกมาทำให้ดูไม่สวยนะครับผมนะ ส่วนห้องเก็บของเนี่ยกว้างอยู่แล้วนะครับห้องเก็บของเนี่ยกว้างอยู่แล้วครับเก็บกระโปรงกระเป๋าเนี่ยได้หมดเลยนะครับผมนะแล้วก็ข้อดีของตัวรุ่นนี้เนี่ยตัวขอบด้านข้างเนี่ยครับตรงรางน้ำเนี่ยเขาจะมีกรอบพลาสติก นะเขาจะมีกรอบพลาสติกนะครับหุ้มให้ด้วยนะครับอันนี้คือดีมากเลยนะ นะครับนะก็เก็บลงเก็บรอยเก็บฝุ่นได้ดีนะครับนะฝากระโปรงเดิม นะครับฝากระโปรงเดิมนะครับรอยซีลเดิม นะรอกล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน นะครับรอยซีลเดิมนะครับพอดีว่าผมถ่ายคลิปช่วงเช้านะครับมันก็จะกล้องแบบพอโดนแสงแล้วเขาไม่ค่อยโฟกัสนะครับเห็นไหมซีลเดิมครับตัวเล็บก็จิกเข้าปกติเลย นะซ้ายขวาเดิมหมดนะครับส่วนโครงสร้างด้านหลังครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของรุ่นนี้นะครับตัวบล็อกนะครับเครื่องมือกับแม่แรงเนี่ยตัวบล็อกเนี่ยเขาจะมีแบบเป็นพลาสติกมาให้เลยนะครับเป็นบล็อกแบบบล็อกพลาสติกแบบนี้เลยนะครับเขาจะแบบว่าจัดสรรพื้นที่ให้แบบดีมากนะครับจัดสรรพื้นที่ให้ดีมากถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยก็จะเป็นวางยางอะไหล่ใช่ไหมครับแล้วก็ตัวเครื่องมือต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างแต่ว่าตัวบล็อกเนี่ยจะเป็นแค่โฟมเฉยๆนะครับจะเป็นแค่โฟมเฉยๆนะครับแต่ว่าตัวรุ่นนี้นะทำออกมาทำให้ดูแบบแข็งแรงทนทานขึ้นนะครับผมนะก็เป็นบล็อกยกแบบนี้ได้เลยนะ เห็นไหมนะครับยางอะไหล่ก็มีให้ครบถ้วนครับก็เป็นล้อแม็กด้วยลายเดียวกับด้านนอกเลยส่วนโครงสร้างนะครับอย่างที่แจ้ง ของเดิมนะครับของเดิมนะ ใครที่สนใจนะครับหรือว่าหาอยู่รุ่นนี้เนี่ยสอบถามได้เลยนะครับผมผมมีตั้งแต่ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยได้มาล่าสุดจะเป็นปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับราคาก็เริ่มตั้งแต่ เจ็ดแสน อ่า สองหมื่นเก้าพัน นะครับจนถึงคันนี้นะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน ตามลำดับไปนะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันครับ อ่าสีดำนะครับ เดี๋ยวผมไล่อ่าตัวเขาเรียกว่าออปชันเลยแล้วกันเนาะอ่าแผงประตูเดิมนะครับผมนะเป็นหนังที่พักแขนด้านข้างเป็นหนังนะกระจกเป็น full auto สี่บานเหมือนเดิมนะครับ มีระบบ central lock ครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า memory set เบาะได้ สอง หน่วยความจำนะ ตัวนี้ก็เขาเอาลงมาจากตอนแรกเนี่ยถ้าเป็นโฉมเก่าเขาจะอยู่ตรงนี้เนาะ จะอยู่ตรงแถวที่เปิดประตูนะครับจะติดตรงนี้ ตรงนี้เขาก็ เอามาใส่ไว้ตรงที่เดียวกับตัวปุ่ม control พวกกระจกเลยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ดูไม่ไม่เกะกะนะครับลำโพงลำโพงก็ของเดิมครับ ไฟประตูครับมีให้ทั้ง สี่ ประตูนะหน้าหลังนะครับผมนะกันลื่นไถล auto on off มีให้แล้วนะ ฝาท้ายก็เปิดจากตรงนี้ได้เลย ฝาถังน้ำมันก็เปิดจากตรงนี้ได้เลยคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับปุ่ม Engine Start Airbag ได้ เจ็ด ใบนะครับสำหรับคันนี้นะพวงมาลัยหนัง multifunction นะครับสภาพพวงมาลัยก็สวยๆครับไม่มีรอยฉีกขาดนะส่วนตัวนี้ออปชันก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับ cruise control นะถ้าจากเปรียบเทียบจากโฉมเก่าจะเป็นยื่นออกมาตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเลยนี่ control จากตรงนี้ได้เลยนะครับผมด้านซ้ายนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับผมนะแล้วก็ปุ่ม control เครื่องเล่นเครื่องเสียง หน้าจอเรือนไมล์เดิมครับตัวนี้ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบแปด โลนะครับไมล์แท้ประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับตรวจเช็คตรวจสอบได้เลย และก็เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงนะครับผมนะคอนโซลด้านหน้าครับเป็นโทนสีดำตกแต่งลายไม้นะครับสวยงามมีไฟ ambient light ให้ด้วยนะครับเพื่อความสวยงาม มากขึ้นแล้วก็ดูหรูมากขึ้นครับ เครื่องเล่นนะครับตัวนี้นะครับก็ดีไซน์นะเปลี่ยนมาจากโฉมเก่านะครับถือว่าทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับผมนะเพราะว่าตัวโฉมเก่าเนี่ยถ้าเป็น สองจุดศูนย์ เนี่ยจะเป็นแบบตัววิทยุธรรมดาเนาะแล้วก็ตรงนี้จะดูแบบไม่มีอะไรนะครับคันนี้เนี่ย สองจุดศูนย์ รุ่นเดียวกันนะครับเปลี่ยนหน้า All New มานะครับผมนะจะเป็นแบบสีดำเงา piano black เลยนะครับสวยมากนะครับดูหรูขึ้นนะครับดูหรูขึ้นนะแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยเป็นเครื่องเล่นแบบ touch screen ด้วยนะครับ นะตรงนี้ก็แบบแอปพลิเคชัน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ็ม พี สาม อะไรก็ว่ากันไปนะครับหรือว่าจะเชื่อมต่อบลูทงบลูทูธก็ใช้งานได้นะครับเหมือนกัน นะดูนะครับนี่นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะก็เป็นเครื่องเล่นตัวใหม่แล้วนะครับอย่างว่าเนาะรถราคาป้ายแดงล้านสี่นะฮะจะแบบอ่าจะมากักออปชั่นมันก็กระไรอยู่นะครับผมนะแอร์นะครับจะเป็นแอร์ auto dual zone นะครับเหมือนเดิมนะครับแยกห้องซ้ายขวาได้นะครับปรับอุณหภูมิแยกกันได้นะครับผมนะด้านล่างครับ จะมีช่องนะครับ power outlet ให้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี เนี่ยจะอยู่ด้านขวาฝาปิดมีให้ครบทั้งสองฝั่งสภาพสมบูรณ์ครับไม่มีแตก อ่าแล้วก็ตรงตัว คิว ไอ Charger Wireless นะครับขออนุญาตเปิด แสงหน่อยนะครับอ่ะตัว คิว ไอ Charger Wireless นะครับผมนะจะอยู่ที่ด้านหน้านะถ้าจากตัวโฉมเก่า นะครับจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมนะครับจะอยู่ที่คอนโซลตรงกลางหลังเกียร์เนาะแต่ว่าทีนี้จะอยู่หน้าเกียร์แทนนะครับผมนะถ้าไม่ใช้นะครับ ดันขึ้นไปข้างหน้าได้นะครับ ก็จะเป็นช่อง เก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าใช้ก็ดันออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้นี่เจ้าของเก่าเขาแปะสติกเกอร์เขาเรียกไอตัวกันรอยไว้นะครับ ก็เดี๋ยวดึงออกให้นะครับ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวรอเก็บงานนะครับคันนี้เพิ่งเข้าใหม่นะครับ เปิดปิดก็ปุ่มเดิมเลยนะครับ เปิดก็กดนะครับปิดก็ปิดไปนะครับผมนะ ตัวนี้ที่วางแก้วยังเหมือนเดิมครับ ก็จะเป็นบล็อกวางแก้ว นะแบบนี้นะครับ ยื่นออกมานะครับ ก็ดูแข็งแรงทนทานดีนะ ตกแต่งด้วยสีดำเงาแบบ piano black ครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นเกียร์เจ็ด speed แล้ว เจ็ด หรือ แปด speed นี่แหละนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมนะ แต่ก็เป็นตัวออโต้ ซี วี ที เป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับ หัวเกียร์ก็มีรอยการใช้งานมาบ้างเล็กน้อยนะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ ก็ถุงเกียร์สภาพสมบูรณ์เป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เบรกมือเป็นไฟฟ้านะครับ เป็นเบรกโฮนะ ตัวนี้เบรกมือไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเราใส่เกียร์ D นะครับ นะครับ เขาปลดให้อัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าเราเข้าเกียร์ P นะครับเขาล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือดีมาก อันนี้คือดีมากนะครับ คือชอบเลย ที่พักแขนนะครับ อันใหญ่มากนะครับ ต้องบอกว่าโฉมนี้เนี่ยทำที่พักแขนมาใหญ่มากนะ ช่องเก็บของกว้างๆแบบนี้เหมือนเดิม นะฮะหลังคาเดิมฝ้าเดิมครับสะอาดสะอาดเลย มีช่องเก็บมงเก็บแว่นให้เหมือนเดิมนะครับผม นะพรมเพิ่มเดิมครับ ที่บังแดดนะครับ ก็มีไฟให้ทั้งสองฝั่งนะครับนะ มีไฟให้เปิดแล้วปิดปิดแล้วดับนะครับผมนะตัวไฟห้องผู้โดยสารนะครับ หรือว่าไฟส่องแผนที่เนี่ยก็เป็น แอล อี ดี ให้นะครับ เห็นดวงเล็กๆอย่างนี้ตอนกลางคืนคือสว่างมากเลยนะ ผมจะบอกให้ แล้วก็แยกตู้นะครับ หน้ากับหลัง แยกตู้หน้ากับหลังนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหนังพิเศษนะครับ จะนิ่มกว่าตัวเบาะตัวโฉมเก่านะครับ เล็กน้อยดูนิ่มกว่า แล้วก็ดูแข็งแรงดูทนทานกว่านะครับ แล้วก็ตัวเบาะรุ่นนี้เนี่ยออกแบบมานะครับ ให้ดูหรูหรานะครับ มากยิ่งขึ้นนะ ดูการเย็บตะเข็บเขาเก็บเนียนเก็บสวยนะครับผมนะ ก็มีรอยการใช้งานมาตรง แก้มแก้มขวานิดหน่อยนะครับผมนะ ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ คนขับแปดทิศทางนะครับ คนนั่งข้างๆได้หกทิศทางนะ สภาพเบาะสวยเนียนนะ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะยับในส่วนของเบาะนี้นะครับ เพราะว่ารถหน่วยงานส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้งานคนเดียวนะครับ จะเป็นคนขับซะส่วนใหญ่นะครับ โครงสร้างก็เดิมๆเลย นะครับน็อตประตูประตูครับของเดิมหมดนะ สภาพสวยเนียนครับ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดครับ ด้านหลัง นับด้านหลังก็เดิมๆนะครับ สภาพเบาะสวยๆเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้ขออนุญาตนะครับ อ่านะสวยๆเนียนๆเลยนะ เดี๋ยวรออ่าทีมงานผมเก็บทำงานทำความสะอาดหน่อยนะครับผมนะคันนี้เนี่ยเพิ่งเข้านะที่พักแขนมีให้เหมือนเดิมครับ ตึงๆใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับ ที่วางกงวางแก้วด้านหลังก็เก็บของได้เหมือนเดิมครับแอร์ตู้หลังเย็นฉ่ำๆครับ ด้านล่างมีช่องชาร์จไฟให้สองช่อง หลังคงหลังคาเดิมฝ้าเดิมสะอาดสะอ้านครับนะดูเม็ดอาร์ตกระดูกงู นะครับสีเดิมหมดเลยนะฮะนี่รอยจับหุ่นยนต์โรงงานยังอยู่เลย นะรอยจับหุ่นยนต์โรงงานเห็นไหม นี่นะครับถ้ารถเคยทำสีด้านในนะครับรอยตรงนี้รอยจับของหุ่นยนต์เนี่ยจะหายไปนะครับแสดงว่าเนี่ยรถสวยๆเดิมๆเลยนะครับนะด้านหลังก็ มีไฟให้เหมือนเดิมครับม่านหลังม่านหลังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับคอนโซลอ่า control จากตัวด้านหน้านะครับตัวหน้าจอนะจะจะไม่เป็นปุ่มเหมือนตัวโฉมเก่าแล้วนะครับผมนะแล้วก็ด้านข้างก็เป็นดึงมือให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่องกันครับผม มาดูเครื่องยนต์ครับคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ซีซีนะครับสี่สูบเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับเป็นเครื่อง วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวหัวฉีด ดี โฟร์ เอส นะครับประหยัดน้ำมันมากครับสิบห้ากิโลต่อหนึ่งลิตรนะสำหรับรุ่นนี้ นะฮะดูห้องเครื่องครับเดิมๆเลยนะอันนี้ผมบอกว่าผมยังไม่ได้ปรับสภาพดูนะครับ นี่ เดิมๆเนียนๆแบบนี้เลย นะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ปรับสภาพภายในแห้งๆเลยครับนะแต่ก็มีคราบขี้ฟงขี้ฝุ่นหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าทางผมยังไม่ได้เก็บงานนะครับ รถเข้าใหม่สภาพสดร้อนนะรอย คิว ซี รอยเม็ดอาร์ต นะรอย mark สีโรงงานเนี่ยอยู่ครบหมดเลยนะทุกจุดเลยตามหัวน็อตนะครับ ภายในนะครับแบบนี้เลย สวยๆเนียนๆครับไม่มีร่องรอยของการโดนหนูแทะมาทำลงทำรังอะไรด้านในไม่มีนะครับผมนะสภาพสวยเนียนนะดูโครงสร้างนะครับคัสซี รอยซีลเดิมเม็ดอาร์ตเดิมครับ โช้คนะครับเบ้าโช้คหัวเดิมนะครับเบ้าโช้คหัวเดิมนะ รอย คิว ซี เดิมหมดเลยนะครับคานด้านใน เดิมน็อตเดิมนะครับเม็ดอาร์ตด้านข้างชัดเจนรอยเชื่อมเดิมนะครับฝากระโปรงนะครับของเดิมนะครับ น็อตไม่แกะนะครับไล่เลย นะฮะคานซ้ายนะครับไฟหน้า เดิมหมดนะครับคานหน้า อาจจะมองยากหน่อยนะครับคานหน้าเดิมหมดนะครับดูนะครับรอยคัสซีด้านล่างของเดิมหมดนะ ดูนะครับ รถประวัติศูนย์ทุกระยะครับรับประกันนะครับรับประกันเลย นะคันนี้นะครับสวยๆเนียนๆฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะ ตัวเฮดด้านขวานะครับสติกเกอร์สี่มุมนะครับดู ตัวล็อกนะครับไม่มีรอยทำสี เดิมนะครับเดิมนะครับแล้วก็เดิมนะใครที่สนใจหรือหาอยู่ครับ All New Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด คันนี้ครับราคาผมขาย เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสนใจรีบติดต่อมาได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง ผมไอโทออโต้นะครับเบอร์โทร add ไลน์ได้เหมือนเดิมนะครับผมนะถึงเลขไมล์จะเยอะแต่รถสวยเนียนกริบเลยนะครับประวัติก็ตรวจสอบศูนย์ได้นะครับคันนี้เข้า maintenance เข้าศูนย์